สวัสดีค่ะ คุณลูกค้า วันนี้แม่วามีโปรสุดคุ้มจากทางพุทธเทวสมาคมนะคะ ได้ทำพิธีพุทธาภิเษกเปิดเนตรมาเรียบร้อยแล้วนะคะ พระของเราที่จะนำเสนอจัดโปรนะคะ 1 จะเป็นหลวงพ่อรวยนะคะ องค์สีขาวฐานจะอยู่ที่ 5 นิ้ว องค์ทางซ้ายมือของเรานะคะ คือพระพิฆเนศเทพเจ้าแห่งความสำเร็จ องค์ทางขวามือของแม่วาก็จะคือองค์พระสังกัจจายน์นะคะ ทั้งสามพระองค์นี้ราคาปกติอยู่ที่ 3,000 บาทนะคะ แต่วันนี้แม่วาจัดโปรสุดคุ้มนะคะ อยู่ที่ 1,999 บาทนะคะ หากท่านใดสนใจจะนำไปเสริมบารมี รับรองได้เลยค่ะว่าเงินหลั่งไหล เงินก้อนใหญ่กำลังมาหาท่าน จัดโปรชุดนี้นะคะ อย่าให้ขาดเขินในบ้านในเรือนของท่าน ถ้ามีโปรชุดนี้อยู่ในบ้านแล้ว ท่านจะร่ำรวยเงินทองเป็นมหาเศรษฐีในทันทีนะคะ หากท่านได้อินบ็อกซ์เข้ามาแล้ว เดี๋ยวเรากลับไปตอบ หรือโทร 0860844818 ค่ะ